สวัสดีครับ พบกับ aksononlearn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 กับคุณครูโอ๊ตนะครับ นักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษรมาเรียนคู่กับครูนะครับ คาบนี้ครูโอ๊ตจะสอนนักเรียนเรื่อง การอ่านงานเขียนเชิงอธิบาย ในหัวข้อ การอ่านข่าวสารทางราชการครับ แต่ก่อนจะไปการอ่านข่าวสารทางราชการ เรามาทบทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วกันก่อนนะครับ คือเรื่องของ การอ่านฉลากยาหรือเอกสารกำกับยา นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ ฉลากยาหรือเอกสารกำกับยาเป็นเอกสารที่กำกับไว้ที่ซองยา กระปุกยา หลอดยา หรือภาชนะที่ใช้บรรจุยา โดยระบุชื่อยา วิธีการใช้ยา ส่วนผสมของยานั้นๆ วิธีการเก็บรักษา วันที่หมดอายุ และผลข้างเคียงของยานั้นๆครับ จำได้ใช่ไหมครับ ก่อนใช้ยาต่างๆ นักเรียนต้องอ่านฉลากยา หรือเอกสารกำกับยาเนี่ยให้ครบถ้วนก่อนทุกครั้ง เพื่ออะไร เพื่อจะได้ใช้ยาและปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม และหายจากอาการ เจ็บป่วยครับ นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ ประโยชน์ของการอ่านฉลากยา หรือเอกสารกำกับยา ข้อที่ 1 คือ ได้ทราบข้อควรปฏิบัติในการใช้ยาอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ เป็นคำสำคัญเลย ถูกต้องและปลอดภัยนั่นเอง ข้อที่ 2 ทำให้ทราบวันเดือนปีที่ผลิต และวันที่ยาหมดอายุ แต่ในกรณีที่ ฉลากยาเนี่ยไม่ได้ระบุ วันที่ยาหมดอายุ นักเรียนสามารถสังเกตได้จากวันที่ผลิตครับ หากผลิตมานานเกิน 5 ปีก็ไม่ควรนำมารับประทานนั่นเอง จำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำได้แล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาในคาบนี้กันดีกว่าครับ การอ่านข่าวสารทางราชการ การอ่านข่าวสารทางราชการ เป็นเอกสารที่แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ของหน่วยงานราชการให้ประชาชนทั่วไปทราบ เพื่อจะได้ปฏิบัติตนให้เหมาะสม เช่น เอกสารของโรงเรียน ที่แจ้งข้อมูลต่างๆของโรงเรียนให้นักเรียนและครูผู้ปกครองทราบ หรือเป็นการแจ้งข้อมูลให้บุคคลที่เกี่ยวข้อง ทราบนะครับ นอกจากนี้เรามาดูกันครับว่า ข่าวสารทางราชการเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ย มันคืออะไร มีองค์ประกอบอะไรอยู่บ้าง หรือมีสัญลักษณ์มีรูปภาพมีอะไรที่ทำให้เรารู้ว่ามันคือข่าวสารทางราชการ เรามาดูกันเลยครับ ข่าวสารทางราชการ หมายถึงอะไร ข่าวสารทางราชการเป็นเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการต่างๆเห็นไหมครับมีตราอะไรบางอย่างอยู่จะมีตราพระครุฑผ้าประทับอยู่ที่หัวเอกสาร ซึ่งเป็นตราแผ่นดินของประเทศไทยครับ ลักษณะของ ตราครุฑเนี่ย จะมี2ลักษณะ ด้านซ้ายเป็นแบบที่นิยมใช้ครับ ด้านขวาจะเรียกว่าแบบปีกครุฑกว้าง เห็นไหมครับลักษณะปีกของครุฑเนี่ยจะกว้างกว่า แต่ว่าก็จะนิยมใช้2รูปแบบนี้ครับในการประทับ อยู่ที่หัวเอกสารนั้นๆเรามาดูตัวอย่างกันครับ อันนี้คือรูปแบบของ ข่าวสารทางราชการนักเรียนเห็นไหมครับ จะมีตราครุฑเนี่ยอยู่ที่หัวเอกสารเลย เรามาดูเนื้อความกันดีกว่าครับว่า เวลาเราเห็นข่าวสารทางราชการเนี่ย จะมีส่วนประกอบอะไรอยู่บ้าง ครูจะขยายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยก็คือตราครุฑนั่นเองจะอยู่ที่หัวกระดาษเลย ซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็นชื่อส่วนราชการนะครับ ชื่อส่วนราชการ เป็นเจ้าของหนังสือนั่นเองนะครับ เห็นที่เห็นเป็นตัวย่อใช่ไหมครับสศลาทอทง ย่อมาจากศึกษาธิการครับ ส่วนนี้เรียกว่า ชื่อส่วนราชการเจ้าของหนังสือครับ ส่วนด้านขวาเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น ที่อยู่นั่นเอง นะครับ แล้วก็มี วัน เดือน ปีครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง นะครับตามด้วยเรียน แล้วก็สิ่งที่ส่งมาด้วย เรื่องครับ เรื่องอะไร อย่างจดหมายฉบับนี้ ก็คือเรื่อง ขออนุญาตพานักเรียนไปนอกสถานศึกษา เรียนใครครับ หนังสือราชการนี้เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ครับ ส่งมาจากที่ไหนเลย ที่อยู่นี่เลยครับโรงเรียนวัดคงคาวดีนั่นเอง ส่งไปถึง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั่นเอง สิ่งที่แนบมากับเอกสารด้วยก็คือ 1. แบบขออนุญาตผู้บังคับบัญชาพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานศึกษา 2. โครงการพัฒนากระบวนการคิด 3. สำเนาคำสั่งแต่งตั้งครูควบคุมนักเรียนไปทัศนศึกษา 4. รายชื่อครูผู้ควบคุมนักเรียนไปทัศนศึกษา 5. รายชื่อนักเรียนและ 6. กำหนดการเดินทางครับ ก็จะแนบมากับหนังสือราชการนี้ด้วย ต่อไปครับ สู่ลำดับของข้อความหรือเนื้อความในหนังสือนั่นเอง เนื้อความในหนังสือเนี่ย มีดังนี้ครับ ด้วยโรงเรียนวัดคงคาวดี มีความประสงค์จะขออนุญาตพานักเรียนไปนอกสถานศึกษา เนื่องจากได้กำหนดจัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 6 สิงหาคม 2555 รวมเป็นเวลา 6 วัน กิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมตามโครงการพัฒนากระบวนการคิด ปีการศึกษา 2555 รายละเอียดต่างๆ ตามเอกสารดังแนบ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาอนุญาต เห็นไหมครับ และก็จะมีคำลงท้ายของหนังสือราชการนี้ก็คือ ขอแสดงความ นับถือนั่นเอง นะครับ ส่วนนี้เราเรียกว่าคำลงท้าย แล้วก็จะตามด้วยชื่อผู้ส่งใช่ไหมก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคงคาวดีนั่นเอง แล้วมีข้อความอยู่ที่ส่วนล่าง ส่วนนี้คือส่วนราชการ เจ้าของเรื่องครับ ส่วนราชการเจ้าของเรื่องเราก็จะเขียนไว้ที่ มุมซ้ายล่างของหนังสือราชการนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างที่2กันดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่2เห็นไหมครับ มีตราครุฑเนี่ยอยู่ที่หัวเอกสารเลย แล้วมีคำสั่งเป็นด่วนที่สุดด้วยนะครับจากศูนย์โควิดมท.เห็นไหมครับตัวย่อตัวนี้มท.ย่อมาจากมหาดไทยครับ เรามาดูเนื้อความกันครับ ส่วนแรกจำได้ไหมครับ ที่มท.แล้วก็มีตัวเลขทับวแหวน3680อันนี้คือส่วนที่เรียกว่าส่วนราชการเจ้าของหนังสือครับ ต่อไปมีที่อยู่ครับ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 มหาดไทยนั่นเอง แล้วก็มีวันเดือนปีเห็นไหมครับ ตามด้วยเรื่องอะไร นะครับ เรื่องอะไร การเปิดเรียนของสถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของ กระทรวงศึกษาธิการ เรียนใครครับ หนังสือราชการนี้เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดครับ โดยอ้างถึงจากหนังสือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 มหาดไทยนั่นเอง สิ่งที่ส่งมาด้วยมีสำเนาหนังสือกระทรวงศึกษาธิการด่วนที่สุดนะครับตามด้วยเลขที่หนังสือลงวันที่ เรามาดูเนื้อความกันครับ เวลามีหนังสือหรือเอกสารราชการเนี่ยนักเรียนก็ลองมาดูที่เนื้อความนะครับว่าเนื้อความของหนังสือราชการเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งแนวทางของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้จังหวัดพิจารณาดำเนินการ ความละเอียดแจ้งแล้วนั้นกระทรวงศึกษาธิการแจ้งว่า จำเป็นต้องปรับแผนการดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังกล่าว โดยกำหนดขั้นตอนการดำเนินการในการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนและสถาบันการศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมดขึ้นใหม่ เพื่อให้การดำเนินการของโรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกแห่งมีวิธีปฏิบัติที่สอดคล้องกันและสามารถดำเนินการได้ทันทีนะครับในการเปิดเรียนพร้อมกันในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 รายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วย เป็นเนื้อความเกี่ยวกับอะไรครับ การจัดการเรียนการสอนการเปิดเทอมนั่นเองนะครับการเปิดเทอมเปิดภาคเรียนให้เปิดพร้อมกันในวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นั่นเองอันนี้คือใจความหลักของมันเลยนะครับ ลงท้ายนะครับ ขอแสดงความนับถือ แล้วก็มีส่วนราชการเจ้าของหนังสือใช่ไหมครับอยู่ที่มุมล่างซ้ายนั่นเอง นี่เป็นตัวอย่างของการอ่านหนังสือราชการนั่นเอง ต่อไปครับเรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า แบบฝึกหัดถามว่า หากต้องการทราบที่มาของคำว่าเอกสาร หากนักเรียนเนี่ยต้องการทราบที่มาของคำว่าเอกสาร ควรอ่านจากงานเขียนเชิงอธิบายในข้อใด เราเรียนมา 3 เรื่องแล้วใช่ไหมครับคือ พจนานุกรมเอกสารกำกับยา ข่าวสารทางราชการ แต่ถ้านักเรียนต้องการทราบที่มานะครับเห็นไหมครับทราบที่มาของคำว่าเอกสาร นักเรียนเนี่ยควรอ่านจากงานเขียนเชิงอธิบายในข้อใดครับ พจนานุกรมเอกสารกำกับยาข่าวสารทางราชการหรือเอกสารแนะนำการใช้วัสดุอุปกรณ์ครับ ที่มาของคำว่าเอกสารจำได้ไหมครับ ในคาบที่ผ่านมา ถ้าอยากรู้ที่มาของคำให้ไปเปิด พจนานุกรมครับ เก่งมาก สุดท้ายนี้นะครับคุณครูเนี่ยอยากจะฝากนักเรียนเนี่ยให้ไปฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านข่าวสารทางราชการหรือจะเป็นเอกสารกำกับยาหรือจะเป็นพจนานุกรมนักเรียนจะต้องใช้ ความวิริยะอุตสาหะในการค้นคว้าหาตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเติมเต็มประสบการณ์ให้เราเนี่ยมีข้อมูลที่มากพอ เมื่ออ่านแล้วนักเรียนก็ลองสรุปเป็นข้อความสั้นๆดูครับว่า ข่าวสารทางราชการฉบับนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร นักเรียนอาจจะเขียนเป็นใจความสำคัญสั้นๆเอาไว้เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองครับ อย่าลืมนะครับ ฝึกฝนหมั่นทบทวน สำหรับคาบนี้ ครูขอเตรียมตัวเนี่ย ไปทำเอกสารสำหรับคาบถัดไปก่อนนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education